สวัสดีค่ะ
ครับป้าดวงเฮงเป็นยังไงเนาะมีเวลาไปเนาะครับจาก10 นาทีครับผม
เอา
<laughs> โอ้มาตามต่อละครับ FC เพิ่นตามมาหลายไหมครับ
บ่ถามอยู่บ่
โอ้ยก็ตามมาเนาะเพิ่นก็ตามคือเก่า โอ้ย13งวดติดเนาะหลุดงวดเดียวนึงตัวเลขความฝันน่ะ
เอาอัน นั้นเฮาตีบ่ถือซื่อๆดอก
แม่นบ่ครับ
เอากับพระพิฆเนศอยู่เทิงอันหลังคาเฮียนเฮานี่
อืม
เมื่อร่วมกัน เฮียนก็5ก็6ก็ได้ตัวหันบ่แม่นบ่
ครับ
เฮาบ่ตีซื่อ
แม่นเฮียนมันก็เป็น5 เป็น6ก็ได้อยู่ครับแม่นอยู่
แต่ว่าเข้ากับตีอยู่คือเก่าสำหรับเฮา
พระ เนาะ พระพิฆเนศเพิ่นก็เก่าเนาะ
แม่น อัน 60อันตีลังกาก็มันก็มาร่วมใส่กันกัน <laughs> บ่แม่นนี่หัว
<laughs> โอ้ยสันดอกโอ้ยเพิ่นก็บังหลายโพดเนาะล่ะเฮาก็ตีบ่ถูกแล้วครับป้า
เอาอันสุดท้ายนะสุดท้ายที่ว่าศูนย์มาใส่เฮานะ เฮาก็ซื้ออัน250น่ะในมันก็มาได้เลขท้ายอยู่
โอ้ได้
ท้าย 3ตัวล่างนะ
ครับ
ก็ได้อยู่10ใบอยู่
โอ้ ได้10 ใบที่ครับ
10ใบ
โอ้ยดีใจน้ำครับดีใจน้ำอุ้ยลมแห้งแต่บัดนี้
ที่ยังมื้อเช้า เขามาถามว่าเลขอยู่นำเจ้าล่ะข่อยฝันว่าไปเอาปลาว่าซั่น
ครับ
อันประมาณ10 โมงนี่ล่ะไอ้ยายอ๋อที่อันที่ฝันเห็นอยู่อันดวงไฟอยู่อันโกโก้นะ
ครับ
เขาฝันว่าได้ปลาเขาไปเอาปลาต้องการเลขอยู่นำเจ้าแล้วสั่นไปอ่านทำลายฝันเรา85 58 87 78ก็เป็นน้ำอีกก็
โอ้ให้ว่าป้าได้อยู่มันบ่5885
ได้อยู่
โอ้ได้ทั้งสองตัวล่างได้ทั้งสามตัวล่างตัวนี้
ได้อยู่ได้700อยู่
อืมโอ้โอ้ดีใจน้ำครับดีใจน้ำเอาคือว่า
เลขอ่านเขากลับไปคู่เอาเขาเนี่ยทั่วเขาหัวยาย
<laughs> โอ้ย
บ่าย 2แล้ว
ลอตเตอรี่ได้หลายใบบ่ครับ58
58บ่ได้อันบ่ได้อันนี้ตัวเอาอันนั่น
อ๋อได้250นั่นบ่ครับลอตเตอรี่
ได้250
10 ใบที่โอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
แตกอยู่งวดที่14น่ะแตกอยู่
โอ้ยก็แตกอยู่เนาะก็แตกอยู่ <laughs> ป้าแตก
แตกอยู่เฮาอันเราบ่เป็นซื่อๆ
<laughs> ครับ เอาบ่เป็นหยังครับเอาคือว่า มือสุดท้ายอีหยังเกาะคือว่าอีหยังมาเฮ็ดไอ้จานพระขวมวะติ
เอาคือจังแม่นหนูนี่ล่ะอันมาอันเฮ็ดตลับผ้าอันอยู่ข้างอันห่อไว้อยู่ข้างอันย่ายแหม ตกอันเป้วตกเป้งแรงลงมาเฮาก็อันแตกกระจายผ้าอันนั้นน่ะ
ครับ
มานี่อันเฮาก็อัน เฮาก็เลยไปขนใส่ตลับคือเก่าวันนี้มันไปเห็นอันรูปพระพิฆเนศอัน
ครับ
ดวงอันน้อยๆท่อผู้มือนี่ล่ะเฮาก็เฮาคือหยังคือดำๆมาซั่นเฮาไปเอาบักนาวขัดแหม
รูป รูปองค์รูปหล่อองค์พระพิฆเนศบ่ครับ
แม่นเฮาถ่ายรูปไว้อยู่
อืมไปเอาบักนาวขัด
ตรง เดี๋ยวเสียวไว้คันมาฮอดเดี๋ยวเสียวให้เบิ่ง <laughs> อันไปคัดเอาคัดอันนมฮอดมีดขูดพวกนี้มันเป็นสนิมมันเป็นนี่นะ
ครับ อืม
มันนี่ขูดไปขูดมาเราเห็นอันเลขอยู่ฐานรูป ฐานพระวิฐานเพิ่นน่ะนะ
ครับ
เลข196แหม
196ตรงๆเลย
แม่น
โอ้ยเสียดายผมบ่ได้เข้าไปโค้งสุดท้ายเนาะ
คือมันศูนย์อันนี้บอกว่าศูนย์เฮาบ่เอาพระพิฆเนศบ่ตีให้มันแตกบ่
โอ้ยให้ว่าพระพิฆเนศที่ว่าล่วงตกลงมาเนี่ยคัดออกแล้วเห็นตัวเลข196
แม่นเอาถ่ายรูปไว้อยู่นี่อย่างนี้นะเสียไว้ให้ซ้อ FC เบิ่งอยู่นี่
โอ้ยแสดงว่า ป้าสิมีโชคมีลาภ ผู้เดียวเนาะเพิ่นให้ป้าซะไปถ้าว่าซั่นเนาะ คัน
ลูกสาวหลาเนาะ
ครับบาดนี้ จำได้บ่ความฝันที่ว่าฝันเห็นพระพิฆเนศนั่งอยู่เทิงหลังคาน่ะ
นั่นล่ะอัน มันคือส่งสีย่ำบ่เหรอคือจังใดนี่ล่ะ
บาดนี้
แม่นบ่
ครับบาด
ที่ว่าให้มาว่าเอาหน่อยๆที่แม่นอันเลขท้าย3ตัวล่างบ่
ครับ
เฮาไปซื้อไสเฮาสิว่าสิซื้ออันไอ้หยังก่อน105น่ะที่เฮาตีน่ะ มันบ่ได้มันบ่มีมันมีแต่250แหม
อืม
เฮาก็เลยเอาโลด5005จังซี่แล้วมันก็ได้ไปตรง3ตัวล่างซื่อๆดอก
ครับ เมื่อมันยาเพิ่นสิบอกว่าจังซี่บอกความฝันน่ะ พระพิฆเนศน่ะอยู่ในจานตัวเลขน่ะอยู่กับพระพิฆเนศ แต่ว่าป้าบ่ฮู้ว่ามีพระพิฆเนศอยู่แม่นบ่เป็นไปได้บ่
บ่ฮู้เลยบ่ฮู้เลยมัน
บาดนี้
อยู่ในตลับแน่นๆมันเป็นหยังคือฟ้าออกซินี่
ย่าก็เลยซุกตลับตกลงมาพระพิฆเนศ เทิงพระกระจัดกระจาย
บ่ายสองผู้นี้ดอนบ่ายสองผู้นี้สูกใส่นี่แป้งแรงหมดอีหยังเนาะฮะนี่ว่าซั่น
บู๊ยบ่ บ่ายสองบ่ครับสุกมา
บ่ายสอง
โอ้ยโอ้ยมันก็บ่ทันล่ะครับว่าซั่นโอ้ยเนาะ โอ้ยก็แม่นผม
ว่า
ก็ให้แม่นเห็น
ถ้าแม่นอันอยู่นำกันมันสิได้อยู่นะมันสิอันนั้นอยู่
เนาะ แม่นอยู่ครับ
มันบ่ายสองบ่ายสามก็พอได้อยู่มันหาพอได้อยู่มันเลขมันบ่คันเลขบ่เต็มนะมันพอได้อยู่
เอาเดี๋ยวผมจะไปขอเบิ่งอยู่ดอก ครับผมสิไปขอเบิ่งอยู่ดอกครับอันองค์พระพิฆเนศ
มาเบิ่งรถ เฮาสิเอามีดขูดเนาะ
<laughs> ครับเอาวันนี้เป็นยังไงป้างวดนี้เป็นยังไงครับฝันแนวแน่เราไป
เอ้า มันหัวกะฝันแหม
เมื่อคืนนี่บ่ครับ
ฝันว่าได้ขี่ว่าไปไสบุคือจังสิไปอัน คือไปบ้านอาจารย์ไข่นี่ล่ะคือจังเผียวบ้านไปเห็นรูปอัน
ครับ
เห็นหุ่นอันล่มปองงองอันแหม
ครับ
ไปขี่รถไปแล้วขี่กลับมาแหมบุกน้ำไปสิบ่มีหนึ่งอีกบ่เหรอ
อืมบุกน้ำวะติ
ขี่รถอันขี่รถเสี้ยนหน่อยแหม ขี่รถเสี้ยนหน่อยบุกน้ำไปทางโน้นน้ำแทงแหม
รถเส้นน้อยบ่
แม่น
รถเสี้ยนน้อยนี่ทะเบียนรถเพิ่นนี่ผมจำได้ตะ90เด้อสองตัวหลังนะแต่ว่าสองตัวหน้าจักแม่นหยัง
เฮาว่ามัน7โอ้เฮาว่ามัน3790บ่
น่าจะแม่นครับครับค่ายครับค่า
เฮาคิดเบอร์เบิ่งอยู่นะ
ครับเดี๋ยว
ว่ามัน37นะแต่ว่าตัวท้ายเฮาจำบ่ได้
ครับ990ผมจำได้อยู่90สองตัวท้าย
เอาเฮาจำทางหน้าตัวจำทางหลังซั่น
<laughs> เพราะว่ามันตรงกันไหมตรงกันกับรถผมแล้วก็ตรงกัน กับรถ บุญพระด้วย
อ่า
สองตัวท้ายนะ 90นะก็ได้จำได้
อ่า
เดี๋ยวจะว่าสิโทรถามเพิ่นอีกอยู่ดอกเดี๋ยวสิ
นั่นล่ะ อ่า
เอา FC เบิ่งอ่ะก็คือฝันว่าได้ขี่รถคันนั้น
ฝันว่าได้ไปขี่รถคันนั้นแล้วบัดนี้อันก้อนหน้านั่นน่ะฝันก้อนหน้าอันคืนที่ฝันขับรถน่ะคือไปเฮียนอันตะคานอีกดิ
เนี่ย ไปเงี้ย
ก็สิว่ามันมีหนึ่งแหม
ไปบ้านเลขที่หนึ่งอีกบาดนี้
แม่นไปเฮียนตะคานแต่ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังดอกคือจังส่งไปนะ
ครับ อืม
แต่นี่
ป้า
ขี่รถพาน้ำอีกสิมีหนึ่งอีกบ่ ไปขี่อันน้ำไหลคืออัน ตาก่อยนี่บ่
เอาน้ำมาพัด ตากอยไปเท่านั้นครับกะเว้าอยู่ที่ว่าเป็นหนึ่งเก่าแต่ว่ามันบ่มีหกซื่อๆ
ก็ห่วยเนี่ยเป็นความห่วยเนี่ย
โอ้ <laughs> เออ
นี่ล่ะคันมันออกมาแล้วมันตีคือ
ดีง่ายเดียว
ตีง่ายขนาด
<laughs> เอาบานี้ไปขี่รถเสี้ยนหน่อยเนาะไปวัดอาจารย์ไข่มันบ่ครับ
สิไปหั่นล่ะแต่ว่ากลับขึ้นมา
อืม
กลับขึ้นมาอยู่
ครับ
สิมา
อืม
กลับขึ้นมาอยู่
ครับ
สิมา ที่ไปแล้วบ่ทันได้ไปฮอดวัดดอกเด้ ที่กลับขึ้นมา
ครับ
ที่กลับขึ้นมาทางหลวงปอยพาน้ำกลับมาอีกคือเก่า
ครับ เท่านั้นแม่นบ่ครับป้า
มันสิเป็นอีหยังอะแม่นตัวนี้ล่ะ
โอ้คือลมแห้งแต่บาดนี้ <laughs> โอ้ยอยู่เทิงเขาอยู่เทิงวัดครับอยู่เทิงเขาตอนนี้
บ่ร่มบ่
ครับฮะ ลมพัดมันอยู่เทิงเขามันสูงพอดีมาหาหมองเงียบๆนะครับ
อ๋อ
หาหมองเงียบๆจังหน่อย สิตียังไงดีเนาะป้าครับ
จังว่า
หรือสิทะเบียนรถบ่รถบ่หือ
เอาจังใด
ทะเบียนรถเสี้ยนหน่อย
อัน เอาทะเบียนรถเตี้ยหน่อยลงไว้สักก้อนก็ได้ตัว
ครับ บ่แน่ใจคือกันว่า3790บ่เนาะเดี๋ยวผมสิโทรถามเพิ่นเบิ่งก็สิมาลงให้ FC เพิ่นเบิ่งบ้านนี่ ไปวัดอาจารย์ไข่แต่ว่าไปบ่อนฮอดตัวทีครับ
บ่มันฮอดบ่ฮอดกลับมาคือจังอันเฮาอันกลับขึ้นมาเห็นหุ่นล่มนี่แหม่
บ่ หุ่นตัวเก่านั่นบ่
หมออัน ไปบ่ฮอดคือจังฝันที่ว่าหุ่นล่มน่ะแหม่
อ๋อไปบ่ทันถึงแต่ว่ากลับมาก่อน
เออไปลักษณะแบบนั้นล่ะ
ครับผม หัวตาฝันเทื่อเดียวที่ครับ
ฝันสองเที่ยล่ะที่ว่าไปบ้านนั่นตาค้างนะกับฝันมานี่ล่ะมันน่ะฝันมายาว
ครับ ตอนย่าเพิ่นก็บ่ได้ทันได้มาแม่นบ่ครับบ่ทันได้อันนี้จังไดแม่นบ่
บ่ท่านไหนมา
โอ้แต่ว่า
ใช่นี่ล่ะอีกจักมือสองมือเนี่ยที่ส่งสีมาว่าส่งเมียศูนย์ส่งเมียว่าบอกว่าเป็น
ครับ แต่ว่าผู้มีดวงก็มีอยู่คือเก่าเนาะป้าก็ยังได้อยู่คือเก่างวดนี้ก็ เฉพาะไอ้250หั่นก็10ใบ ครับแล้วก็มาได้ 58 อีก
อัน นี่ก็ได้อัน8อัน58ก็ได้อยู่
ครับ
500อยู่
ครับ
ถ้าเบาล้นล่ะคือสิบ่หยังดอกติ
500ก็5ใบแล้วครับป้าได้ลอตเตอรี่5ใบโลดไป
เออเอา5 ใบโลดละเออ
ครับ โอ้ใครอยู่ใครอยู่โอ้ยดีใจน้ำอยู่ครับ มันสิเจ็บช้ำแต่คนมีโชคนี่บ่
อัน ตัวอันพ่อหาน่ะที่ว่าอายุเท่าใดที่ว่าอันตำรวจจับนะยังบ่ได้ได้ดิห่านี่อันที่ว่าอัน196นะ
ครับ
บ่ได้ได้ที่กลับมาอยู่บ้าน้มานี่ค่อยเห็นค่อย
โอ ครับ
เกือบสิบ่ายสองนะแหม่ หยังเนาะเป้งเลงลงเลยนะเอ้าเสียงหยังเนาะหานี่ว่าซั่น
ครับ พระพิฆเนศจังค่อยล่วงลงมาย่าเพิ่นสุกใส่เพราะว่าในความฝันน่ะเพิ่นซื้อแล้วว่าเลขอยู่กับพระพิฆเนศแต่ว่าป้าน่ะจำบ่ได้ว่าอยู่ในบ้านอยู่เทิงหานพระนั่นมีพระพิฆเนศอยู่
ต้องโอ้โหนี่มันมีพระพิฆเนศในตลับพระน่ะ
ครับเลขอยู่ฐาน196ว่าติ
อ้าวเลขอุทาน196 คักๆแล้ว
โอ้ยก็ 3ตัวตรง 3ตัวแตกตัวบนตัวครับ
เอาให้ยายอันยายเสี้ยนหน่อยเบิ่งบู๊ยคือจังแต่คือคักแต่เจ้าเป็นหยังคือบ่บอกข่อยว่าซั่น
โอ้ยแต่แม่นผมอยู่น่ะบอกเพราะว่าก่อนหน้านั้นป้าฝันถึงพระพิฆเนศแล้วถ้ามาเจอเหตุการณ์จังซี่นี่โอ้ยผมก็สิได้คักอยู่คิดว่า ก็คือว่าล่ะเนาะบุญบ่ทันฮอดครับผม
บุตรบ้านฮอดเอาไหมเอาไหม
ครับ เอาไว้งวดนี้ล่ะเนาะ
เอาไหมว่านี่ล่ะ
เอาโอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวจังไดกะนี่แหละที่สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นเร่งตัวเลขทะเบียนรถของเซียนน้อยนี่ละไว้สะก่อน
เออเร่งไว้สักก่อนก็ได้ดอก
ครับเร่งไว้สะก่อนเนาะมองไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวถ้าจังไดกะ
จ้า
รอความคืบหน้าฝันมือรุ่นอีกมาประกบกัน
จ้า
ครับเอาเดี๋ยวจังสั้นผมก็สิรบกวนซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับผมป้า
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณ